นอกจากที่ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านรอคอย นักแสดงเองก็รอคอยเหมือนกัน เพราะทุกคนคิดถึงกันมาก อยากที่จะกลับมาเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปิดรอบเพิ่มด้วย ได้พักกันเต็มที่จริงๆ สาม เดือน ก็เลยรู้สึกว่าเก็บแรงไว้เยอะ ๆ แบบไปใส่เต็มที่เลยก่อนที่กลับมา
ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบศิลปะเหมือนกันวันนี้ได้มาเดินดูงานเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้รูปสวยแบบมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าโต้เองก็เรียนนิเทศมาด้วยอะไรเงี้ยก็ค่อนก็ก็ก็เลยเห็นแล้วว่าแบบมันทั้งมุมทั้งองค์ประกอบอะไรเงี้ยคือมันมันใช่มากๆเลย แล้วก็ในแต่ละรูปมันก็จะมีเรื่องราวการสื่อสารที่แตกต่างกันออกไปอย่างเงี้ยทั้งทั้งรูปวิวหรือรูปคนที่อยู่ในชนบท หรือว่าแบบรูปอะไรต่างๆรู้สึกว่าโหมันมันไม่ได้ง่ายเลยกว่าที่จะได้รูปรูปหนึ่งมาเงี้ยมันต้องอาศัยทั้งทั้งเรื่องของช่วงเวลาอาศัยทั้งจังหวะอะไรต่างๆมันเยอะแยะมากมายรู้สึกว่าการที่ได้เข้ามาดูแกลเลอรี่นี้นะมันมันคุ้มค่าจริงๆอะไรเงี้ยนึกถึงตอนที่ยังเรียนเลย
อันนี้คือเราเดินดูหมดแล้ว
ดูหมดแล้วครับ ดูตั้งแต่ตรงข้างหน้าแล้วก็เมื่อกี้ไปข้างหน้ามาแล้วด้วย
มันทำให้เรามีไฟหรือมี inspiration ในการแบบว่าอยากจะถ่ายรูปหรืออยากจะอะไร
อุ้ยมันมันมีรู้สึกว่าไฟมันกลับมาจริงๆ เพราะว่าเราเราทิ้งห่างจากการที่ถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยไปค่อนข้างนาน เพราะว่าหลังๆเราก็จะชินกับการถ่ายรูปตัวเอง ถ่ายรูป portrait รูปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่าพวกรูปวิวหรือว่ารูปอะไรต่างๆที่มันสื่อสารพวกความหมายอะไรเงี้ยเราห่างไปนานมากๆแล้ว แต่ว่าพอมามาได้ดูรูปวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันนึกถึงสิ่งที่เราเราเคยแบบได้ถ่ายพวกถ่ายวิวถ่ายแสงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยากจะกลับไปถ่ายอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนการเดินทางที่เราไปแบบเดินทางไปแล้วได้ถ่ายภาพมันก็เหมือนเป็นการ check in หรือเก็บความทรงจำนั้นไปด้วย
อ่าใช่ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยการถ่ายรูปข้อดีของมันเลยคือการเหมือนหยุดความทรงจำนั้นไว้แหละ เพราะว่าเราในบางที่เนี่ยเราไม่สามารถกลับไปได้อีกอะไรเงี้ยเราก็ได้รูปได้อะไรมามาเป็นเหมือนความทรงจำเป็น memory ในชีวิตเราอะพอเรากลับไปดูเนี่ยทุกอย่างมันก็recall กลับมาว่าเออเราเคยไปตรงนี้ช่วงเวลานี้สถานที่เป็นแบบนี้หรือถ้าเรากลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเราได้มาดูว่าเอ้ยตอนนั้นมันเป็นแบบนี้ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ย
ในตัวโตโต้เองคือชอบวาดภาพด้วยปะ
ชอบครับชอบวาดรูปชอบวาดชอบถ่ายรูปแล้วก็วาดรูปอะไรเงี้ยก็มันมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมันเป็นศิลปะมากๆอย่างหนึ่งเหมือนกันทั้งทั้งเรื่องของการถ่ายรูปและการวาดรูปอะไรเงี้ยหรือบางครั้งเนี่ยเราก็เอารูปที่เราถ่ายเนี่ยมาวาดอีกทีหนึ่งเหมือนกันเลยมันก็มันมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามันมันเป็นจิตวิญญาณอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
กับการวาดภาพนี่เราอยากจะวาดแบบวาดเคยไปวาดรูปวิวหรือวาดสถานที่ที่เราเคยไป
ยังไม่เคยไปวาดสถานที่ที่เราเคยไปเคยแต่แบบเปิดรูปวิวในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยแล้วแล้วเราก็ลองสเก็ตตาม feel นั้นมากกว่า
อืมแต่ว่ามันก็เหมือนเป็น feel เดียวกันไหมกับวาดภาพกับถ่ายภาพในการสื่ออารมณ์สื่อความหมาย
การสื่อสารเนี่ยเอาจริงๆมันก็มันมีทั้งทั้งการที่เหมือนกันและแตกต่างแหละไอสิ่งที่มันแตกต่างมันก็ด้วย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 ความรู้สึกต่อให้การวาดภาพมันเหมือนภาพจริงแค่ไหนก็ตามสุดท้ายอะภาพจริงๆอะการสื่อสารมันก็มันก็จะถูกตีความออกมาอีกแบบหนึ่งแต่ว่าการวาดภาพมันมันสำหรับโต้นะมันมองว่ามันเป็นในเรื่องของการเป็นศิลปะมากกว่าว่าเออมันมันจะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับปลายปากกาปลายพู่กันของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องฟ้าจรดทรายตอนนี้กลับมาซ้อมหรือว่าอะไรยังไง
จะเริ่มกลับมาซ้อมในช่วงตุลานี้แล้ว แล้วก็จะเริ่มจะเริ่มแสดงคือ ยี่สิบหก ตุลาเป็นรอบแรกอะไรเงี้ยสำหรับใครที่แบบว่าเอ่อพลาดไปในรอบที่แล้ว รอบนี้ก็เลยคงจะแบบสมใจกันแล้ว เพราะว่ามันมีการเปิดรอบเพิ่มด้วย นอกจากรอบเดิมที่ย้ายมาอะไรเงี้ยก็
อืม
นอกจากที่ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านรอคอย นักแสดงเองก็รอคอยเหมือนกัน เพราะทุกคนคิดถึงกันมากอยากที่จะกลับมาเล่นแล้วอะไรเงี้ย
อืมตอนนี้คือเราก็คือพร้อมเต็มที่กับการจะแบบซ้อมกับการแสดง
พร้อมมากในช่วงระหว่างนี้นักแสดงทุกคนก็พยายามจะออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อแบบว่า
อืม
maintain ทั้งทั้งเรื่องของกำลังและก็พลังการร้องหรือว่าการเต้นอะไรต่างๆ
อืม
เพราะว่าถ้ามันหยุดหายไปเลยเนี่ยกลับมามันจะไม่เต็มที่แล้ว ก็เลยจะพยายามทั้งออกกำลังกายทั้งฝึกฝนกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อรอวันที่กลับมาแสดงได้ครับ
อืม อืมช่วงระหว่างที่พักพักกองเหมือนพักการแสดงไปเราได้มีแบบพูดคุยหรือว่าอะไรกันในกลุ่มนักแสดงเองบ้างไหม
มีบ้างมีบ้างก็ก็ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเออใครเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าบางคนก็กลับไปทำงานประจำตัวเองก็มีอะไรอย่างเราเงี้ยเราก็กลับมารับอีเวนต์รับลิเกรับอะไรอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะแบบใช้โอกาสตรงนี้หาเงินอีกรอบนึง
อืม เออกลับมารอบนี้ก็คือเต็มที่แน่นอน
เต็มที่มากๆแน่นอนเพราะว่าได้พักกันเต็มที่จริงๆสามเดือนก็เลยรู้สึกว่าเก็บแรงไว้เยอะๆแบบไปใส่เต็มที่เลยก่อนที่กลับมา
อ่าฝากคนที่ยังไม่มีบัตรหรือคนที่อยากจะดูอีกอ่ะ
ครับฝากไว้ด้วยสำหรับฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัล สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับใครที่มีบัตรแล้วแล้วก็กำลังรอคอยบอกเลยว่าเรากลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรลองไปเช็คเลยว่ามีที่ไหนว่างตรงไหนยังว่างอยู่รีบจองแล้วก็มาดูกัน เพราะว่าในทุกๆที่ในโรงละครเนี่ยบอกเลยว่าเต็มตาอย่างแน่นอน แล้วเจอกันในฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัล สองพันยี่สิบสี่ ครับ